สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโลกของแมลงกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องที่อยู่อาศัยและอาหารของแมลงกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนั้น ครูฝนมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังกันและเรียนรู้กันนั้น เด็กๆไปฟังเพลงและเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆเลยนะคะ
หึงหึงหึง ผึ้งน้อยกำลังสร้างรัง ใช้ดินมาทำฝาบ้าน ใช้ดินมาทำฝาบ้าน สร้างรวงรังด้วยความตั้งใจ หึงหึงหึง ผึ้งน้อยนั้นมีเข็มใน หนูหนูอย่าเข้าไปใกล้ หนูหนูอย่าเข้าไปใกล้ ผึ้งจะทำร้ายต่อยด้วยเข็มใน หึงหึงหึง ผึ้งน้อยบินไปแสนไกล ไปเกาะเกสรดอกไม้ ไปเกาะเกสรดอกไม้ น้ำหวานชื่นใจกลายมาเป็นน้ำผึ้ง หึงหึงหึง ผึ้งน้อยนั้นอารมณ์ดี อากาศสดใสแบบนี้ อากาศสดใสแบบนี้ เราอย่ารอรีเต้นไปพร้อมผึ้ง
อาศัยของแมลงเป็นที่ที่แมลงใช้เก็บอาหาร วางไข่ หลบภัยอันตราย เช่น รัง ใต้เปลือกไม้ แมลงบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ เป็นต้นค่ะ
เอ๊ะ แล้วแมลงเขากินอะไรล่ะคะ นี่คือภาพอาหารของแมลงค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเจ้าแมลงพวกเนี้ยเขากินอะไรเป็นอาหารบ้างค่ะ เฉลยนะคะ อาหารของแมลงนะคะ ก็มีหลากหลายมากเลยค่ะ เหมือนในรูปเลย บางชนิดนะคะ เขาก็จะกินพืชเป็นอาหารค่ะ เช่นพวกแมลงเต่าทอง ตั๊กแตน จิ้งหรีดต่างๆนะคะ บางชนิดค่ะ เขาก็จะกินสัตว์ด้วยกันเอง เป็นสัตว์ตัวที่เล็กกว่าเขานะคะ ต่อมานะคะ แมลงบางชนิดค่ะ เขาก็จะทานพวกน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เป็นอาหารค่ะ เช่น เจ้าผึ้งนะคะ แล้วก็ผีเสื้อนั่นเองค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือยุงค่ะ ยุงเนี่ยเขาก็จะทานเลือดของทั้งคนและสัตว์นะคะ เป็นอาหารนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้รู้จักที่อยู่อาศัยและอาหารของแมลงแต่ละประเภทกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าแมลงนั้นจะมีหลายชนิดหลายประเภท แต่ละประเภทนั้นจะมีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน เช่น บางประเภทจะอยู่ในน้ำ ในดิน บนต้นไม้ ใบไม้ และแต่ละชนิดนั้นต้องการอาหารเพื่อความอยู่รอดนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ